เอ้ยฮูยากลับมาแล้วครับ เฮ้ย หลังจาก อ้าวลืมเปิดคลิปเลย ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม โฟร์ ดี เอ็กซ์ กับ MineXQuest อีกแล้วใน part ที่ ยี่สิบแปด อ่า part ที่ ยี่สิบแปด หลังจากที่ผมไป Nether แล้ว ไป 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 Nether แล้วจริงๆ แล้วก็ ก็ของหายไปเยอะดู อ้าว มีคนน่าจะคิดว่าผมเสกเอาหรือเปล่า คุณดูชุดเกราะผมด้วย ผมเสกที่ไหนเรา ดูชุดเกราะ ดูธนู ธนู ธนู ผมใช้จริงๆ ผมไปหาจริงๆ ก็คือ ก็หาครบแล้ว สามสิบสอง อัน แต่ว่าผมตัดมาแค่ตอนท้ายๆก็พอ เพราะว่าคลิปมันจะได้สั้นๆหน่อย จะได้ไม่ต้องยาวเกินไป เพราะว่าคนดูก็ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูทั้งคลิปอยู่แล้วอะ ผมรู้ ดูไว้สองนาทีแล้วก็กดออกแค่นั้นแหละ เคยช่วยกันดูหน่อย คนเขาอุตส่าห์ตั้งใจทำนะ เออ เขาก็น้อยใจป่ะ เวลาแบบว่า เวลาเขา เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำคลิปอะไรอย่างงี้ แล้วคุณก็มาดูแป๊บเดียว แล้วคุณก็ออกไปอ่ะ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้ห้ามนะว่าคุณจะดูนานแค่ไหน คุณจะดูแป๊บเดียว หรือคุณจะดูสามวิสี่วิ แต่ว่าคุณก็ต้อง อ่ะเนาะ ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคนเขาทำนู่นนี่นั่น เขาตั้งใจอัด ว่ามันรู้สึกเหนื่อยแค่ไหนประมาณเนี้ย คุณก็ต้องดูคลิปให้จบด้วย บ่นอะไรของผมเนี่ย เออ ทำ quest ยี่สิบเก้า ไอ้ยี่สิบแปดต่อเถอะ นี่ ได้ถุงอันนี้มายี่สิบอันอะ ยี่สิบอัน ได้จาก เพราะว่าตระกูลพวก Nether พวก slime หรือว่า เอ่อ slime เอย หรือว่าตัว ghast เอยเนี่ย ก็จะให้พวก piglin เอยเนี่ย ก็จะให้พวกถุง rare มา ส่วนถ้าเป็นโลกปกติก็จะเป็นซอมบี้ skeleton อะไรประมาณนี้ก็จะให้ถุง common มา ส่วนถุง epic กับ legend เนี่ยยังไม่รู้ว่าหาได้จาก monster ตัวไหนนะ Enderman เนี่ยก็หาได้จากอันนี้เหมือนกัน หา หา หาถุงสีแดงได้เหมือนกัน The End ตัว The End หรอ อันนี้ยังไม่รู้ว่าต้องหา ต้องหาตัวไหนอะไรยังไง แต่แต่มาเปิดดูก่อนว่ากล่อง quest ได้หรือยัง โอ้โห อะไรเยอะแยะเนี่ย อ๋อ มีอยู่สามสิบเจ็ดขวด โอ้ มาเป็นแป๊ะยิ้มเลย สิบ โอ้ อันนี้สามสิบสองอัน epic สามสิบสองอัน โอ้โห เห็นชื่อ quest แล้วก็ท้อเลย สกักสกึกอะไรเนี่ย โอ้โห เอานอนดีกว่า มืดแล้ว จึ๊บ โอเค เช้าสักที นึกว่าไม่อัด โอเค อีปิก ใช้ สกักสกักเดี๋ยวเดี๋ยวชิวสกักสกักโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชิว S H I E L D S H I E L D เป็นภาษาไทย เปลี่ยนก่อน S H I E L D ชิว อ่า สกักเขียนไง อันนี้หรือเปล่า ดำๆเนี่ย อ่า ใช่ใช่สกักกับ อาจารย์นี้ด้วย สกักสเกตเตอร์ โอ้โห อันนี้หาไงเนี่ย สกักสเกตเตอร์อะไรเนี่ย เอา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 ของของรางวัลเก็บก่อนแล้วกัน จะเก็บไว้นี่ดีกว่า เอาเก็บไว้นี่ดีกว่า เอาเก็บไว้นี่ดีกว่า ผมจะยังไม่เปิดแล้วกัน แต่รู้สึกว่าไอ้ตัวบล็อกบล็อกเนี่ยผมว่าผมมีอยู่นะ ไม่ไม่ไม่ใช่ของเฟส อืม ผมจำได้ว่าผมมี นี่ไง เปิดได้จากไอเนี้ย เปิดได้จากอะไรล่ะ เปิดได้จาก dungeon อ่ะ มันมีแถมให้อยู่ แล้วกล่องเชส อืม เอาไม้ผมหมดแล้วเหรอเนี่ย ถ้าไม้ผมหมดผมก็ไปตัดหน้าบ้าน นี่ไงไม้ โอเค ไม้ ชึบชึบโอเค ชึบ โอ้โห ได้ตั้งสี่อัน เอาอันเดียวพอ อันนี้ผมต้องหายังไงเอ่ย สกักสเกลเลอร์อะไรสักอย่างเนี่ย ผมมีไหมก่อน น่าจะไม่มีนะ เพราะว่าอันนี้น่าจะหายาก ผมต้องไปหาไอเนี่ย หาเหมือง ที่มันมีไอตัวเนี่ย แต่นี่ใส่แล้วได้อะไรเหรอ ไหนลองใส่ดู อืม เจอกรง spawn skeleton ด้วย เดี๋ยวเปิดดูดิ อืม ไม่มีนะ มีแอปเปิลทอง enchant ด้วย เก็บไปให้หมดครับอย่าให้เหลือ อันนี้คือรีเวอร์เบอรี่ ไม่ใช่มันทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ปึ๊บ นี่ไง นี่ไง เราได้แล้วเดี๋ยวค้างอ่ะ อันนี้คือเดินมาก็เจอเฉยเลย Feather Falling สาม แต่จริงๆอยากได้สี่ โอเคกลับละ ได้แล้วนี่ ไปเจอกันที่บ้านครับทุกคน ถึงบ้านเรียบร้อย ครับเลย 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 นี่แตนแตน อันนี้ใช้ไง เอ้า อยู่ไหน เอาอยู่นี่ นี่ คืออะไรนะ เออ เออ เอา เฮ้ย เฮ้ย เอาฉันลงไปก่อน ว่าไป เอา ปิ้ว เอาฉันลงไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะ ไปแล้ว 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 ไปละ ลงนี้ เข้านี้ก็ได้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย